การเดินหน้าทวงคืนบรรยากาศการท่องเที่ยวให้ฟื้นคืนสู่เชียงใหม่นั้น เป้าหมายสำคัญตอนนี้มีสองกลไกนะคะ กลไกแรกก็คือการกระจายวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ อีกกลไกหนึ่งเขาบอกว่าจะมีการขับเคลื่อน สี่ อำเภอของเชียงใหม่ ให้กลายเป็นรูทหรือว่ากลายเป็นเส้นทางด้านการท่องเที่ยว หลังสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ได้แล้วนะคะ สี่ อำเภอที่ดิฉันว่าจะเป็น สี่ อำเภอปลอดเชื้อโควิด สิบเก้า ของเชียงใหม่ ประกอบไปด้วยแม่แตง แม่ริม อำเภอฮอด แล้วก็อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ เป็น สี่ จาก ยี่สิบห้า อำเภอของเชียงใหม่ที่เขาจะนำร่องปลอดเชื้อโควิด สิบเก้า เพื่อกู้คืนภาพของการท่องเที่ยวนะคะ ลองฟังเสียงสะท้อนถึงความหวังเรื่องนี้จากผู้ประกอบการที่นั่นค่ะ
เป็นเมืองที่เศรษฐกิจวิ่งได้ด้วยการท่องเที่ยวจริงๆ ถ้าเราสามารถเปิด sandbox เป็นตัวอย่างท่องเที่ยว เรามี Seal Route เรามี Standard Operated Procedures หรือ เอส โอ พี ของ Sandbox มาจับต้องเรามา เราผู้ประกอบการเรามีมาตรฐานชา แล้วเราสามารถเปิดประเทศได้ เชื่อว่าถ้านักท่องเที่ยวต่างประเทศเข้ามาในเชียงใหม่ ได้นักท่องเที่ยวไทยจะเกิดความเชื่อมั่น
ว่าตัวอำเภอแม่ริมเองเนี่ย ครบ ถ้วนทุกอย่างไม่ว่าโรงแรมมีทุก category นั่นคือมีทั้งสองดาวถึงห้าดาวนะครับสถานที่ท่องเที่ยวเรามีครบนะครับไม่ว่า เอ่อ adventure หรือไม่ก็ว่าทำวัดวารามเอ่อเที่ยวดอยอันนี้ตรงนี้นะครับเราก็ต้องการผลักดันให้เกิด sandbox เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของจังหวัดในส่วนตัวเนี่ยก็มีความหวังว่ายังไงมันก็คงต้องฟื้นนะครับฉะนั้นเนี่ยต้องพูดเป็นคำเดียวกันว่าทั้งจังหวัดต้องพร้อมนะครับเพียงแต่ว่านำร่องเนี่ยสามอำเภอเนี่ยต้องทำให้ได้ซะก่อน
ถ้าถ้า sandbox เปิดได้จริงเนี่ยนะครับ มันจะเปิดหลาย ๆ จังหวัดใช่ไหมฮะตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตเชียงใหม่ผมก็เห็นหลาย ๆ จังหวัดเนี่ยเสนอชื่อเข้ามานะครับ เมื่อมีนักท่องเที่ยวนะครับ ได้รับการฉีดวัคซีน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยนะครับ จังหวัดเหล่านี้นะครับ จะเดินทางท่องเที่ยวกันเอง หนึ่งคือเราจะได้อานิสงส์เรื่องการท่องเที่ยวของของคนในประเทศของจังหวัดใหญ่ ๆ ที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยว นะครับสองคือเราจะได้นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามา เติมเข้ามาเนี่ยเป็นเรื่องของเศรษฐกิจที่ดีขึ้น
คุณผู้ชมคะ ห้า ปีก่อนที่โควิดจะมาถึงนะคะ ตัวเลขการท่องเที่ยวเชียงใหม่แต่ละปีนั้นมีคนไปเที่ยวปีละเกือบ สิบเอ็ด ล้านคน เฉพาะปี หกสอง ปีเดียวก่อนโควิดมาแค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะคะ รายได้ภาคการท่องเที่ยวของเชียงใหม่ปี หกสอง หนึ่งแสนกว่าล้านบาทนะคะ ทั้งหมดนี้หายไปเกือบหมดจากโควิด สิบเก้า แต่ว่าภาพการท่องเที่ยวแบบใหม่ของเชียงใหม่ New Normal จะนำร่องก่อน สี่ อำเภอที่ดิฉันว่าการนำร่องที่เกิดขึ้น หนึ่ง ปัจจัยต้องฉีดให้ครบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งจังหวัดเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่นะคะ และการท่องเที่ยวที่จะเกิดขึ้นแบบ New Normal เขาบอกต้องเป็นไปตามกลไกมาตรการที่ชื่อว่า เอส โอ พี คือมาตรการนี้ต้องผ่านการคุยการพิจารณาโดยสบคก่อนนะคะ เป้าหมายก็คือจุดที่จะเปิด ให้เที่ยวต้องปลอดเชื้อและมีภูมิคุ้มกันหมู่จริงๆนะคะ ดังนั้นตรงนี้เราก็ต้องดูภาพบรรยากาศกันหน่อยค่ะ การลงทะเบียนขอรับวัคซีนที่เชียงใหม่ มีการปักหมุดรายงานภาพบรรยากาศกันมาอย่างต่อเนื่องนะคะ จุดนี้เป็นภาพที่กาดธานินหรือว่าตลาดธานินจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เขาเปิดอำนวยการให้ประชาชนที่นั่นไปลงทะเบียนขอรับวัคซีน กลุ่มแรกละค่ะ เหมือนหลายที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป คนที่มีโรคประจำตัวใน เจ็ด กลุ่มโรค ทีนี้ภารกิจของเชียงใหม่แซนด์บ็อกซ์ไม่ใช่แค่จุดนี้จุดเดียว กลยุทธ์ของเขาก็คือจะจัดจุดรับลงทะเบียนแบบนี้ กระจายไปตามพื้นที่ที่เป็นห้างสรรพสินค้าต่างๆ ที่คนเชียงใหม่จะต้องออกไปจับจ่ายซื้อของกันนะคะ สิบแปดถึงสิบเก้า นี้เท่าที่ดิฉันเช็คข้อมูล เก้าโมงถึงสี่โมงเย็นเนี่ยจุดหลักๆก็จะมีบิ๊กซีหางดง แม่เฮียจังหวัดเชียงใหม่ แมคโครสาขาเชียงใหม่ รวมไปถึงเทสโก้โลตัสที่คำเที่ยงด้วย แต่สิ่งหนึ่งที่คุณผู้ชมเวลาไปลงทะเบียนสิ่งที่อย่าลืมบัตรประจำตัวประชาชนและใบรับรองแพทย์ที่ระบุถึงโรคประจำตัวของคุณผู้ชมกันด้วยนะคะ อันนี้ให้เป็นข้อมูลสำหรับชาวเชียงใหม่และหลายๆที่ที่จะไปลงทะเบียนด้วย คุณผู้ชมคะ นาทีนี้เราคุยกันต่อถึงโมเดลการจัดการเชียงใหม่แซนด์บ็อกซ์นะคะ ซึ่งเป็นความหวังภาคการท่องเที่ยวและคนเชียงใหม่ทั้งจังหวัดค่ะ วันนี้เราจะเข้าสายพูดคุยกันกับพี่เบิ้มนวพลคันธวนิชนะคะ พี่เบิ้มเป็นประธานกองทุน We Love เชียงใหม่ จะได้คุยเรื่องการขยายโมเดลเชียงใหม่แซนด์บ็อกซ์กับเรานะคะ พี่เบิ้มอยู่ในสายแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ พี่เบิ้มได้ยินชัดเจนนะคะ
ครับสวัสดีครับ ครับ ได้ยินครับ สวัสดีครับ
พี่เบิ้มคะ คำถามแรกต้องถามก่อนเลยค่ะ เชียงใหม่แซนด์บ็อกซ์มันจะต่างจากภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ยังไงบ้างคะ
อ่าเอาเอางี้ก่อนดีกว่านะครับ นั่นหมายถึงว่าเชียงใหม่เองเนี่ยเป็น หนึ่งในหกพื้นที่นำร่องที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวจากจากต่างชาตินะครับ นั่นหมายถึงว่าหนึ่งตุลาเนี่ย ของไทยเองก็คือกำหนดให้หก หก หกพื้นที่นำร่องเนี่ยเปิดรับนักท่องเที่ยวจากต่างชาตินั่นคือตามแผนนโยบายนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วประเทศไทยก็จะเปิดรับนักท่องเที่ยวทั้งหมดก็คือหนึ่งมกราคมหกห้า อันนี้คือแผนของนโยบายของของทางภาครัฐนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ไอ้ตัว Sandbox เนี่ยก็คือคือเนื่องจากเป็นหกพื้นที่นำร่องแล้วเนี่ยเราก็ต้องการจะ ดำเนินการคล้ายๆกับภูเก็ตนั่นหมายถึงว่าภูเก็ตเขาเปิดคือหนึ่งกรกฎาคมหกสี่นะครับคือทำ Sandbox ก่อนที่จะจะนำร่องเป็นหนึ่งในหกพื้นที่นำร่องเราก็ต้องการเช่นเดียวกันเหมือนกับภูเก็ตว่าเราก็ต้องการเปิดพื้นที่ของเชียงใหม่ก่อนเหมือนกันนะครับก่อนหนึ่งตุลาก็ก็จะเป็นไทม์ไลน์ในช่วงของไตรมาสที่สองก็คือหนึ่งกรกฎาคมหกสี่ที่
อืม
จะคล้ายๆกับภูเก็ตนะครับแต่ว่าดูไทม์ไลน์แล้วเนี่ยในเรื่องของ วัคซีนแล้วก็ที่จะเข้ามาแล้วก็แผนการฉีดวัคซีนแล้วเนี่ย ดูแล้วเชียงใหม่ก็จะสามารถเปิด sandbox ของเราได้ก็คือที่เรานำเสนอไปนะครับก็คือหนึ่งสิงหาหกสี่ที่เราพร้อมที่จะรับเป็น sandbox นะครับสี่อำเภอนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คืออำเภอเมืองแม่ริมแม่แตงแล้วก็ดอยเต่านะครับสี่อำเภอครับ
ค่ะ ค่ะ ยังมีข้อท้าทายอยู่มากนะคะ ถ้าดูจากตัวเลขประชากรที่ไปลงทะเบียนขอรับวัคซีน แล้วไทม์ไลน์ตรงนี้จะเป็นยังไงบวกกับข้อท้าทายที่เกิดขึ้นนะคะ
คืออย่างนี้นะครับว่า ในตัวของแผนแล้วเนี่ยก็คือการรับนักท่องเที่ยวจากต่างชาติเข้ามาเนี่ย ก็คือนักท่องเที่ยวจากจากต่างชาติฉีดวัคซีนมาแล้วนะครับร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาฉีดวัคซีนครบโดสมาแล้วนั่นหมายถึงเขามีวีซ่าวัคซีนมาแล้วเพราะนั้นความมั่นใจที่เราจะมอบให้กับเขานั่นหมายถึงว่าพื้นที่เราเองก็ต้องมีการฉีดวัคซีนไปด้วยจริงๆเขาเขาร้อยเราก็ต้องร้อยนะครับแต่ว่ามาตรฐานที่เรากำหนดไปตอนนี้ก็คืออย่างน้อยเราก็คือ
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับ
ค่ะ
เพราะนั้นถ้าเกิดว่าสี่อำเภอนำร่องที่เราจะฉีดกันเนี่ยก็คือที่ที่จะรับ sandbox นะครับเราก็ต้องมีการฉีดวัคซีนไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรในพื้นที่นะครับสี่อำเภอนี่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ร่วมประมาณ สามแสน กว่าคนนะครับในคือนี่คือ
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
คือ คือแปลว่าแต่ละอำเภอสี่อำเภอที่พี่ไล่มาเมื่อสักครู่ต้อง
นะครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ของประชากรในอำเภอ และรวมกันแล้วต้อง
ถูกต้องครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรของเชียงใหม่
ถูกต้องครับ
ถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า ทีนี้คนสนใจ
นั่นคือคือเพื่อเพื่อที่จะรับในลักษณะตรงนี้ครับ
ค่ะ คนสนใจเรื่องวัคซีนแค่ไหนสำหรับเชียงใหม่ ตอนนี้การตื่นตัวเป็นยังไง ดัชนีชี้วัดมันคืออะไรคะ
เอ่อก็คือคือต้องบอกว่าในทางรอดเรียนตามตรงว่าทางรอดของ การมีอยู่ของโควิด สิบเก้า แบบนี้ที่เราจะรอดไปด้วยด้วยกันอย่างไรเราก็ต้อง อยู่กับมันให้ได้ในตัว ตัวของโควิด สิบเก้า แบบนี้เพราะนั้นก็ต้องให้ทุกคนได้ตระหนักว่าทางรอดเดียวที่เราจะรอดได้ก็คือเราต้องมีภูมิคุ้มกันนั่นคือเราก็ต้องมีวัคซีน ที่ฉีดเรียบร้อยแล้วนะครับของประชากรทั้งหมดในพื้นที่เขาเรียกว่าเป็นภูมิคุ้มกันหมู่ที่ที่เราได้ได้เป็นเป็นที่สื่อกันมาปัจจุบันนี้ถูกไหมครับลักษณะแบบนี้จะเป็นทางรอดเดียวที่สามารถ เติมเต็มในเรื่องของ เม็ดเงินจากต่างชาติที่จะเข้ามาไหลเวียนสู่ในระบบที่เราตอนนี้เราขาดอยู่นะครับ
ค่ะ พี่เบิ้มคะ
ต้องเป็นลักษณะแบบนี้ครับ
เห็นข้อท้าทายหนึ่งของเชียงใหม่ เพราะว่าเชียงใหม่เป็นจังหวัดที่มีผู้สูงอายุเยอะด้วยนะคะ แล้วก็เป็นบ้านหลังที่สองของผู้สูงอายุในบางชาติที่เลือกเชียงใหม่ด้วย
อ่าฮะ
ตรงนี้ค่ะเรา
ถูกต้อง
เราจะดูแลอย่างไร เพราะว่าด้านหนึ่งผู้สูงอายุบางท่านก็จำเป็นต้องมีคนดูแลหรือว่า caregiver ด้วยอะค่ะ
ในตัวของ บ้านบ้านหลังที่สองของผู้สูงอายุในต่างชาตินั้นนะครับอันนั้นก็คือกลุ่มเป้าหมายอีกอันหนึ่งนะครับที่จะเข้ามาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่นำเรียนว่าเราก็ต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับเขาที่จะเข้ามาก่อนด้วยเพราะนั้นเราถึงบอกว่าเราก็ต้องฉีดวัคซีนอย่างอย่างไม่ได้ก็คือต้องฉีดวัคซีนให้เรียบร้อยก่อนตามกำหนดการตามแผนที่เราวางไว้ว่าเราจะรับ
อืม
เปิด sandbox หนึ่งสิงหาเนี่ยเพราะนั้นวัคซีนสำหรับสี่อำเภอแรกก็จะต้องเริ่มฉีดเข็มแรกสำหรับสี่อำเภอก็ตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับไทม์ไลน์มันเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
เข็มหนึ่งมิถุนายนเนี่ย วัคซีนฉีดสองเข็มถูกไหมครับ คนที่ฉีดหนึ่งมิถุนาก็ต้องฉีดเข็มที่สองก็คือยี่สิบสองมิถุนายน
อืม
นะครับเพราะนั้นแผนเราเนี่ยตอนนี้นั่นหมายถึงว่าศักยภาพในการฉีดวัคซีนของจังหวัดเชียงใหม่ของทางเจ้าที่สาธารณสุขเองแล้ว ก็ต่อวันเนี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบ สองหมื่นสามพัน คนต่อวัน
ค่ะ
นะครับเพราะนั้น สามแสน คนที่เราจะฉีดเนี่ยก็ตีว่าวันละ สองหมื่น ก็เท่ากับเราใช้เวลาในการฉีดตรงนี้สิบห้าวันแล้วนะครับ
อื ม
เพราะนั้นสิบห้าวันเนี่ยเข็มที่สองที่บอกเมื่อกี้ว่าคนแรกที่ฉีดวันที่หนึ่งมิถุนาจะต้องฉีดวันที่
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองมิถุนาเพราะนั้นบวกอีกสิบห้าวันเพราะนั้นสุดท้ายก็ต้องประมาณวันที่หกกรกฎาคมที่จะฉีดให้ครบ
ค่ะ
สามแสน ก็คือเข็มที่สองนะครับคือเข็มสุดท้ายคือเข็มที่สองครบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีระยะเวลารอคอยอีกสิบสี่วันเพราะนั้นเราถึงมีกำหนดการว่าเราจะรับ sandbox ก็คือหนึ่งสิงหาหกสี่
อืม
นะครับในตัวในพื้นที่สี่อำเภอ
ค่ะ
นำร่องก่อนนะครับแล้วก็จากนั้นไปปุ๊บจังหวัดเชียงใหม่ก็ทั้งจังหวัดที่จะเป็นจังหวัดนำร่องเพราะนั้นที่เหลือก็ต้องฉีดให้ครบในตัวที่เหลือยี่สิบเอ็ดอำเภอก็ประมาณ เก้าแสนสามหมื่น กว่าคน
อืม อืม
คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะนั้นก็ต้องฉีดให้เสร็จสิ้นภายในสิง
ค่ะ สิงหา
วันภายในกันยา
อ๋อค่ะ
สิ้นเดือนกันยานะครับเพราะฉะนั้นครบสองโดสแล้วนะครับสิ้นเดือนกันยาถึงจะเปิดรับนักท่องเที่ยวเดือนตุลาคือไตรมาสที่สี่นะครับนั่นหมายถึงทั้งจังหวัดนะครับก็เราตั้งเป้าไว้แบบนี้ว่าทั้งจังหวัดก็คือก็น่าจะได้รับนักท่องเที่ยวจากต่างชาติได้ประมาณวันที่สิบห้าตุลาที่เป็นดีเดย์ที่ที่สามารถรับได้
อ่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดก็คืออยู่ในในแผนแล้วก็ในกระบวนการที่เราจะต้องจัดทำให้เรียบร้อยทั้งในเรื่องของเอ่อได้รับวัคซีนครบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยนะครับและที่เหลือก็ว่ากันไปแล้วก็ผู้ประกอบการก็ต้องมีในส่วนของมาตรฐาน เอช เอส เอ ที่จะต้องมาตรวจจับเพื่อที่จะสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติว่าเรามีมาตรฐานแบบนี้รองรับอยู่เพื่อที่อย่างน้อยเราก็คือเป็นสินค้าหนึ่งนะครับเป็น product หนึ่งที่ให้นักท่องเที่ยวต่างจากจากต่างชาติเลือกซื้อมาหาเรานะครับต่อจากภูเก็ตเรียนนำตรงนะครับเพราะว่าในตัวไทม์ไลน์ตรงนี้เนี่ยเราช้ากว่าภูเก็ตหนึ่งเดือนนะครับแต่ว่าไตรมาสที่สามเนี่ยสิงหากันยาแน่นอนครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
Target Group ของเราก็จะเป็น Target Group ที่ต่อจากภูเก็ตนะครับจะเป็นผลพ่วงมาด้วยกัน
อ่ะ ได้ค่ะ
เพราะว่ามีเงื่อนไขอยู่นะครับในเรื่องของการเปิดสนามบินต่างๆนะครับ
ก็น่าจะเปิดรับ
เพราะว่ามันมันเกี่ยวเนื่องอยู่นะฮะ
ตรงกับ high season ของเชียงใหม่ ซึ่งอากาศหนาวๆพอดีนะคะ เอาประมาณนี้นะคะขอบคุณพี่เบิ้มค่ะ
ถูกครับ ใช่ครับ
คุณผู้ชมคะเห็นไทม์ไลน์อย่างชัดเจนนะคะ
ครับผม
ที่จะวางแผนรับ high season พอดีของเชียงใหม่ เพื่อที่จะ ดิฉันต้องใช้คำว่ากระชากเศรษฐกิจการท่องเที่ยวกลับมาให้ฟื้นฟู ที่อาจจะไม่เท่าเดิม แต่ว่าน่าจะทำให้หลายคนรอดกับสถานการณ์นี้นะคะ ซึ่งด้านหนึ่งค่ะ คุณผู้ชมเราปิดท้ายวันนี้ นอกเหนือจากไทม์ไลน์ที่ชัดเจนในการฟื้นการท่องเที่ยวด้านหนึ่งวันนี้คนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายในเชียงใหม่เขาปักหมุด เอส โอ เอส เข้ามาลองชมภาพกันหน่อยนะคะ คุณผู้ชมเขาบอกว่าก็รอและมีความหวังแต่ระหว่างที่ความหวังยังมาไม่ถึงช่วยตัวเองก่อนนะคะ เอส โอ เอส ก่อนก่อนเลยนะคะ คุณผู้ชมมีการเปิดท้ายขายของกันแล้วค่ะ คือต้องเล่าแบบนี้นะคะ หลายคนที่คุณผู้ชมเห็นตามริมทางที่เขาขายของเขายอมรับกับนักข่าวพลเมือง คุณม่อนเนี่ยนะคะ เขายอมรับเลยบอกว่าบางคนมีร้านนะคะ เคยมีร้านเล็กๆ เช่าร้านขายของมีหน้าร้าน ไม่ไหวค่ะ เพราะว่าคนที่ไปซื้อลูกค้าประจำ ไม่มีกำลังซื้อตัวเขาเองก็จ่ายค่าเช่าไม่ไหวสุดท้ายปิดร้าน สิ่งที่ทำได้ตอนนี้ก็คือพวกรถกระบะรถตู้ รถแดงเนี่ยนะคะคุณผู้ชมถอดเบาะออกกันหมดเลยค่ะ แล้วก็เอามาเปิดท้ายขายของพี่แดงหนึ่งในคนที่คุณม่อนไปสัมภาษณ์พี่แดงอายุ สามสิบแปด บอกว่าเดิมทีเคยมีร้านนะคะ แต่พอไม่ไหวก็เลยผันตัวเองมาเป็นแม่ค้าผลไม้ไปรับมาจากฝางบ้าง รับมาจากตลาดเมืองใหม่บ้าง มาเปิดท้ายขายของแบบนี้ คุณเจษฎาคุณอนุวิสาคะพี่แดงเป็นหนึ่งในแม่ค้าที่ยอมรับว่ามาเปิดท้ายแบบนี้ แรกๆอายเหมือนกันนะคะ
ครับ
คือคนเคยมีร้านอะ
อืม
แรกๆพอต้องมาทำแบบนี้อาย
อืม
ประกอบกับว่าไม่รู้พอต้องเปลี่ยนมาขายผลไม้ตอนแรกไม่ได้ขายอันนี้นี่คะ
อืม
ค่ะ
กะไม่ถูกเลือกไม่เป็นมีเจ๊งไปบ้างขาดทุนไปก็เยอะนะคะ
ครับ อืม
แต่สุดท้ายพี่แดงส่งกำลังใจมาถึงคุณผู้ชมทางบ้านว่ายังไงก็ต้องสู้
อืม
เพื่อที่จะให้รอดอะค่ะ อย่างน้อยๆได้เงินคืนทุนก็ยังดีค่ะ
มีพลังมีกำลังใจกันเยอะๆนะคะ สิ่งนี้แหละค่ะจะเป็นสิ่งที่สร้างกำลังให้เราสามารถยืนหยัดแล้วก็สู้ได้ต่อไป
อืม
ให้กำลังใจทุกท่านเลยที่กำลังต่อสู้อยู่ในเวลานี้ ไม่ต้องอายไม่ต้องเขินนะคะเผลอๆอาจจะดีกว่าเก่าด้วยซ้ำ
อ๋อ ค่ะ นะไม่ต้องจ่ายค่าเช่าร้านด้วยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ